ความอดทนนะมีสตินะ อย่าไม่ต้องไปเกาไม่ต้องไปโลภมัน
อืม
มันเป็นเวทนาอย่างหนึ่งถ้ามีทางที่ดีก็ให้ทำไป อดทนมีความรู้เฉยไว้ ว่าที่เกิดเนี่ยบางทีมันก็เป็นทุกข์ได้ นะแต่ก็มันเป็นทุกข์
คันหนอคันหนอช่วงนั้นโอ
ทางอะไรโผฏฐัพพะนะธรรมอารมณ์อะ
้ยคันจังเลยอ่ะนั่งอยู่โอ
โผฏฐัพพะธรรมอารมณ์หมายถึงว่าเรื่องของ
้ย
อันนั้นเขาเรียกว่าธาตุลมมันแทรก
ตา นะเรื่องของตาที่มันเกิดที่
คัน
ฉะนั้น
นั่นน่ะอะไรที่มันตายตาย
กาย
นั่นแหละนะธาตุลม
หลวงพ่อนั่นแหละ
ถ้าเรามีแสง
มันแทรกเขาเรียกว่าธาตุ
เออ
สว่างแล้วท่านบอกให้เราเพ่งไปที่ความรู้สึก
ลมมันแทรก ธาตุสี่นั่นนะดินน้ำลมไฟไอ้ตัวที่วิ่งมันคันอย่างเราก็คันว่า
นะเพ่งไปที่ความรู้สึกเพราะของมันมีอยู่แล้ว
นั่นคือธาตุลมมันแทรกไปตามช่องว่าง
เรา อยู่แล้ว
ลม
หรือ
แต่เราขาด
ภายนอกใช่ไหม
ภายในเรานี่แหละ
การเห็น
อัน
ที่เราหายใจเข้าไปเนี่ย
ขาด
เอาเหรออ๋อ
แต่ก่อน
สายตาที่
ไม่ใช่
คือถ้าเราอยู่อย่างนี้เราไม่ได้พิจารณา
ดี เราไม่ได้ใช้
อืม
มันไม่ได้พิจารณามันมองไม่เห็น
สายตาให้เป็นประโยชน์
อืม
แต่ถ้าเรานั่งสงบมันได้เห็น
เพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นประโยชน์อย่างเงี้ย
จิตมันหมายถึงว่าจิตมันไปจับ
เราไม่มัว
อืม
มันได้พิจารณาคือสติมันเริ่มเบื่อขึ้นมันเลยไปตามเห็นพวกนี้ไง
ไปคิดข้างนอกไม่ปล่อยให้คิดเฟ้อ ฟุ่มเฟือย นะอารมณ์
มันก็เลยรู้สึกเหมือนอะไรมาไต่มาตอมหน้าเราเนี่ย
เฟือยฟุ้งเฟ้อนะ ก็ของมันมีอยู่แล้ว
สติมันก็มีกำลังของมันอยู่แต่เราไม่ได้รู้
ทำไมเราไม่รู้บ้าง นะว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นประโยชน์กับเรา
นั่นแหละคือ กำลังของ
มันเป็นหนทางที่จะ
ธาตุสี่ที่มันวิ่งคือธาตุลม
ให้เห็นความเป็นจริง
มันก็เลยออกไปตามเซลล์เป็นรูขุมขนนั่นนะ
ท่านบอกว่า การมี การรอบรู้เท่าทันสังขาร
แต่ภาษาบาลีจำไม่ได้
ชื่อว่าปัญญา
หลวงพ่อสมภพพูดได้ดีมากตัวนี้
นะ ชื่อว่าปัญญา
มันเป็น
การรอบรู้เนี่ยรู้
ร่างกายเราแค่เอาเศษเดียวไปส่องดูมันเป็นรูเป็นเซลล์
แต่ยังไม่รู้ด้วย
เป็นช่องว่างอากาศก็เรียกช่องว่างอากาศ
ปัญญาญาณ เพราะฉะนั้นปัญญาญาณที่มันจะเกิดได้ก็บอกอาศัยเพ่งไป
นั่นแหละเขาถึงหายใจ
เห็นก็ไม่ว่าไม่เห็นก็ไม่ว่า
ได้ทางผิวหนัง ถ้าคนฝึกได้นะ
แล้วทำไมมันมีความรู้สึกเนี่ย รูปร่างมันเป็นยังไงท่านบอกว่ากำหนดรูปนามมัน
อันนี้ก็เชื่อแต่ยังทำไม่ได้
นี่มันเป็นทั้งรูปเป็นทั้งนามแต่เรายึดที่ความรู้สึกเนี่ยมันเป็นนามธรรม
เพราะว่ามันสำห รับผู้ได้ฌาน ระดับ โอ้ระดับสูงอยู่เลย
นามธรรมคือความรู้สึก มันเป็นอารมณ์แต่มันไม่เห็น